สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะมาแนะนํางานรายวานวันนี้มีเขามาทั้งหางานเลยสําหรับพี่น้องคนเล่าที่อยากได้งานแม่บ้านหรือว่าผีเลี้ยงน้องหรือดูแลผู้สูงอายุเนาะมาฟังกันเลยว่าจะมีอยู่สายใดงานที่หนึ่งนี้เป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาทเลยเนาะอันนี้บอดเฮดงานนี้แมนอยู่สมุดิปาการในบ้านมีการเถ่ยหาคนบ่มีสัตว์เลี้ยงและงานที่สองอันนี้เป็นงานดูแลผู้สูงอายุเดยพี่น้องขอคนที่เคยดูแลผู้สูงอายุมาก่อนเงินเดือนแม่นหนึ ากเนาะในบ้านนี้มีนายจ้างอยู่3คนเ <c oughs> หตุนาทีดูแลผู้สูงอายุ8 4, ปหาปีเป็นรักถูกอย่างและงานที่3อันนี้เป็นงานพีเลี้ยงน,น้องด้วยสัพองเงินเดือนแม่14,000บาทถึง1 5 0 0 0บาทเลยเนาะ <c oughs> บนเหตุงานนี้แมอยู่ลัดพาวกในบ้านนี้มีนายจ้างอยู่หาคนมีมา1โตเหตุหนาทีเบิ่งน้อง1นคนอายุ6เดือนเป็นรักถุกอย่างและงานที่4อันนี้เป็นงานพี่เลี้ยงน,น้องคือการออกน้องเงินเดือนแม่1 3ึ0งบาทถึง14,000บาทถึงหนึ่งหมู่นรี่นอ ม่บ้านในจังนี่มีกันแคน่์สามคนบ่มิัตว์เลี้ยงเหตนาทีเวิร์งน,น้องหนึ่งคนอายุ11เอดเดือนเป็นรักถูกอย่าง และงานสุดท้ายนี่ขอคนล่าเนาะเอาอยุบวกเกิน18ปีหาสาวปีเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทไปทำงานเป็นผีเลี้ยงมา้าหรือว่าดูแลฟาร์มม้าเด้อทุกคนสำหรับใครที่อยากได้งานในหางานนี้สมัครเขามากองไปสมัครกับทางบริษัทเขาได้เลยน้นอยอยู่ทีจันแปดสิบองทับหนึ่งเด้อทุกคนสำหรับวันนี้จะฝากงานไว้สำนีเด้อมือหนาจะมาบอกงานที่กล่าวสำหรับวันนี้สบายดี